สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ ในเดือนเมษายน พ.ศ. 2566 ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม หมอมีนอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่ก็พิมพ์แล้วใต้คลิปนี้ แล้วก็อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง และก็บอกว่าคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน อยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดนะคะ ไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะ เอากรณีคนที่มีปัญหานะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ หมอว่าคนที่มีปัญหาเนี่ยมันเป็นการปรับตัว มันเป็นการที่พวกคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจ พูดอะไรกันเล็กๆน้อยๆนะคะ จุกจิกยุ้มยิ้มนี่มันไม่ตรงกันเลย ความคิดไปคนละทาง หรือบางท่านนะคะ พวกคุณคุยกันไม่ค่อยเข้าใจแล้วยังมีฝั่ง สมมุตินะคะ ไม่ได้แปลว่าต้องทุกคนนะ คุณพ่อบางคนก็คุณแม่ คุณพี่ คุณเพื่อน คุณน้อง ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะคะ สภาวะแวดล้อมทำให้เรามีปัญหาการทับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ ตรงนี้นะ ความสัมพันธ์พวกคุณอาจจะคบกันมานาน หรือคุยกันมา อาจจะบางคนแต่งงานกันแล้ว หรือบางคนเป็นสถานะแฟนแล้ว แต่ความสัมพันธ์นะมันเหนื่อยค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่า The Hanged Man เป็นสภาวะที่ทนนะก้ำกลืนฝืนทน มันเหนื่อย มันรู้สึกมันคลุมเครือ มันสับสน แม่หมอว่าความสัมพันธ์นี้ มันไพ่ The World มันหมายถึงดาวเสาร์ก็ได้ หรือการห่างออกมา หรือการจบแบบนึง เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ เพื่อให้เราบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้เรียนรู้ นะคะ ในความว่าเรายังอยากมีกันและกันอยู่ไหมก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าความสัมพันธ์ที่คุณผ่านมาคุณคบกับใคร แม่หมอว่ามันไม่ชัดเจนนะ ถ้าเป็นคนคบคนคุยแล้วไม่มีสถานะเนี่ย มันก็ยังไม่มีสถานะนะคะ มันไม่ชัดเจนอะไร หมอว่าคุณเครียด คุณคิดเยอะคิดมากในสภาวะความสัมพันธ์หรือมีความอึดอัด นะคะ ตรงนี้แล้วก็ กดดันบางสิ่งบางอย่าง นะคะ สเตนนี่เป็นสภาวะที่ทนแหละ ทนก็คือความอดทน หรือไม่ก็ เราพยายามแล้วที่จะปรับตัวปรับจูนหรือไม่ก็ไปไปกลับ นะคะ พยายามอยู่แล้วในความรักความสัมพันธ์ แต่มันอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ หมอว่ามันติดมีปัญหาตรงนี้ มันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงทำให้ความสัมพันธ์อยากจะ มุฟออกมามันเหนื่อยนะคะตัวได้เนาะ แต่ถ้าเป็นกรณีคนโสดที่คุณจบกับใครมานานนะคะ หรือไม่ก็อยู่กับคนเดียวมานานโสดอย่างเงี้ย มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ 1เหรียญเนี่ย แม่หมอว่ามี2ถ้วย นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ คนที่รู้สึกดีนะคะ คนที่มองตาแล้วเข้าใจ แต่คุณก็ไม่ได้รีบร้อนนะคะ เพราะว่าหมอจะอ่านตามไพ่เลยนะ เพราะว่าเป็น9เหรียญเป็นสถานะที่ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่อยากมีแฟนนะคะ หมายถึงช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า อยู่กับตัวเองแล้วโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ อยากมีเงินนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เราจะทำเราก็สามารถอยู่กับตัวเองได้ ถ้าความรักมันเหนื่อย ความรักมันมาแล้วมันไม่ใช่สำหรับเราคุณก็สามารถอยู่คนเดียวไปก่อนได้ แต่ถ้ามีเข้ามาคุณก็ไม่ได้รีบร้อน ค่อยๆคุยค่อยๆศึกษากันไป หมายถึงช่วงนี้ซะมากกว่านะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าความรักใดที่อยู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวตรงนี้มันมีสภาวะที่อึดอัด มันมีสภาวะที่กดดัน มันมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจหรือไม่ก็วุ่นวายหลายฝ่ายนะคะทำให้พวกคุณมีปัญหากันด้วย ความสัมพันธ์นี้มันเหมือน นะคะ อาจจะอยากเฟดตัวมาหรือนิ่งหรือเงียบ บางคนความรักที่แตกต่างนะคะเด็กถือเหรียญเนี่ย อาจจะอายุที่แตกต่างกัน บางคนห่างกัน 7 ปี 10 ปีกว่าก็มี ความสัมพันธ์นี้มันรู้สึกว่าต้องอาศัยความเข้าใจกันมากๆ แต่ถ้าโสดช่วงนี้มีเกณฑ์มีคนเข้าใจมีพบคนใหม่นะคะ มีเกณฑ์ที่มองตาแล้วเข้าใจกันรู้สึกดี แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้รีบนะคะ ตรงนี้ ขอดูราศีกุมภ์นิดนึงนะ ราศีกุมภ์อาจจะคุยกับธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ The World อาจจะเป็นคนไกลหรือคนต่างชาติก็ได้ เด็กถือเหรียญธาตุดินเหมือนกัน ไฮละ The Moon ชาวมีนลัคนามีนนะคะ ขึ้นมา2รอบแล้วนะ The Moon นะคะช่วงนี้คุณอารมณ์ นะคะสับสนซับซ้อนเนาะขึ้นขึ้นลงลง ไม่คงที่อะไรประมาณนั้นนะคะ Knight ถือเหรียญอันนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณอยากจะนิ่งแล้วเนาะคุณอยากจะ move ก็ได้แล้วมันเหนื่อย นะคะเหนื่อยสะสมมาเยอะนะคะ ความสัมพันธ์นี้ หรือ9ถ้วยเป็นความรักซ้อนก็ได้มีใครดึงความสัมพันธ์เข้ามานะคะเป็นทำให้คุณเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครคุณเหนื่อยนะคะเพื่อนๆตรงนี้แม่หมอว่าคุณไพ่ The World คือการรู้สึกว่ามันสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง นะคะอยากจะจบไปแล้วมันเหนื่อยแต่ Temperance เป็นความรักบางคนแตกต่างกันจริงๆด้วยไม่ว่าจะอายุไม่ว่าจะต่างชาติต่างภาษา หรือการปรับการจูนเข้าหากันนะคะในความสัมพันธ์เนาะ หรือคุณพยายามแล้วล่ะ แต่มันไปไม่ได้มันเบื่อไหมคะสี่ถ้วย ความรักนี้ไม่ว่าเราจะทุ่มเทให้แค่ไหน นะคะสี่ถ้วยมันเป็นสภาวะที่ไม่ได้ดั่งใจ คือเรารักเขาทุ่มเทให้เขามากกว่าเขาให้เรานั่นเองล่ะลองคิดดูนะคะ ไม่ว่าเราจะดีแค่ไหนได้กลับมาคือ ความเหน็ดเหนื่อย ความพยายาม ความไม่ชัดเจน ความเฉยชาเย็นชาใส่เรานะคะ ตรงนี้ขึ้นมา6เหรียญนะคะ ความรักนี้เป็นผู้ให้มากกว่าได้รับ หรือมีบางคนที่ offer หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะ เช่น บางคนน่ะแบกภาระก็ความรู้สึกนะคะ เช่นรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวให้อยู่ฝ่ายเดียวไม่ว่าจะ เงินทองช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรก็ตามแม้แต่ความรู้สึกที่ให้ อีกคนรับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวทำให้อีกคนนึงมันรู้สึกมันไม่เท่าเทียม รู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกอยากจะหลุดออกมาจากตรงนี้ อยากเริ่มต้นใหม่คำว่าเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แปลว่ามีคนใหม่เสมอไปนะคะ ก็คือการกลับมารักตัวเองการอยู่กับตัวเองนะคะ สบายใจมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่บางคนก็ยังวนเวียนตัดกันไม่ขาดนะคะเพื่อนๆเนี่ยกลับไปกลับมา ทั้งที่ความรักมันทุกข์มันเหนื่อยนะคะ แต่ก็ยังถือไว้อะเนาะ ตรงกับใครบ้างนะคะอ่ะขอดูตัวตนของที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยแล้วก็คนที่เป็นประเด็นของคุณบ้างนะคะ ราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ ไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยนะ คิงถือไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งมีความสามารถ นะคะทำงานเยอะทำงานมากนะคะสองดาบเป็นสภาวะที่นิ่งเงียบนะคะหรือรักพี่เสียดายน้องหรือจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เดอะซันนะคะสภาวะเขาเป็นคนเด่นเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนโปรไฟล์ดีระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะตรงนี้เนาะ นะคะ Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ5เหรียญ5เหรียญนี้มันไม่ใช่เรื่องปัญหาการเงินอย่างเดียวนะคะมันตีความหมายถ้าเป็นความรักก็คือโดดเดี่ยวรู้สึกน้อยใจรู้สึกไม่มีคุณค่ารู้สึก ความสัมพันธ์นี้มัน ก็ลองคิดดูนะคะโดดเดี่ยวเนาะมีแฟนเหมือนไม่มีเหมือนเราทุกข์อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว นะคะเหน็บหนาวในหัวใจอะไรประมาณนั้นนะคะ คิงเหรียญเนาะธาตุดินกันย์พฤษภมังกร5ถ้วยเขาก็รู้สึกทุกข์นะคะเพื่อนๆ5ถ้วยเป็นสภาวะที่อาจจะยังตัดไม่ขาดนะคะแต่ก็พยายามที่จะตัดก็ได้หรือ พยายามที่จะนิ่งนะคะในความสัมพันธ์นี้ ไนท์ถือไม้เท้าเป็นความรักที่อาจจะอยู่ไกลกันหรือคนนี้เดินทางบ่อยก็ได้นะคะ6ดาบความสัมพันธ์มีการมูฟนะคะเพราะว่ามันเหนื่อยและอยากห่างออกมาอยากเฟดตัวออกมา แต่บางคนก็ยังวนๆไปๆกลับๆนะคะเพื่อนๆคนนี้เดมเพลส นะคะมาดูกันนะคนที่มีประเด็นก่อนนะคนนี้แบบมีประเด็นหมอว่า ความสัมพันธ์นี้มีคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกน้อยใจรู้สึกไม่มี คุณค่านะรู้สึกว่าเราทุ่มเทให้ไปแล้ว ได้กลับมาคือความเหน็บหนาวนะคะน้อยเนื้อต่ำใจเราตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะหรือมีปัญหาเรื่องการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะคนบางคนก็รับภาระอยู่ฝ่ายเดียว หรือความสัมพันธ์นี้มันไปไปกลับๆนะพวกคุณก็ยังพูดได้คุยกัน นะ6ดาบคือคนที่รู้สึกว่าเฟดตัวออกมาแล้วเหนื่อยในความสัมพันธ์เริ่มที่จะนิ่งเริ่มที่จะเงียบนะคะ2ดาบเป็นสภาวะที่ นะคะรักพี่เสียดายน้องก็ได้นะปิด เงียบนะคะไม่รู้จะตัดสินใจยังไงหรือจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะคะตรงนี้นะ 5ถ้วยเป็นสภาวะที่อาจจะยังตัดไม่ขาดแต่พยายามที่จะตัดนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ4ดาบคือนิ่งแล้วเงียบแล้ว นะให้ไพ่ใบนี้มันหมายถึง การสื่อสารหรือการเรียนรู้อะไรต่อกันมาเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ เหมือนความสัมพันธ์พวกคุณนะคะ ถ้าคนมีประเด็นอาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าเข้ามานะคะ หรือบางคนมีความรู้สึกว่าโดดเดี่ยวน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกไม่มีคุณค่ารู้สึกเหนื่อย เฟดตัวออกมานะคะสองดาวนี้ ความหมายเหมือนห้าไม้เท้าได้ด้วยนะคะ ก็คือคนที่คุยแล้วคุยไม่ค่อยเข้าใจอะเล็กๆน้อยๆคุยไม่รู้เรื่องช่วงนี้ นะคะไหนจะฝั่งบางคนคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณเพื่อนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง สภาวะแวดล้อมทำให้เรามีปัญหาทับซ้อนไปอีก แต่ถ้ากรณีคนโสดนะคะ คนโสด ชาวราศีกุมคุณจะได้พบคนที่มีชื่อเสียง คนที่เด่น คนที่ดัง หรือไม่คนที่คนโปรไฟล์ดีนะคะ เป็นคนที่ฐานะการเงินการทองที่อาจจะมั่นคง เป็นคนที่ทำงานเก่งมีความสามารถ เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางนะคะ ตรงนี้หรือเดินทางบ่อย หรือเป็นคนไกลได้ด้วย นะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นำพาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ ที่คุณไปไหว้พระขอพร นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ Empress อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณก็ได้ เป็นคนที่รู้สึกว่า ขี้น้อยใจ หรือไม่ก็เขาก็เคยเสียใจ เคยมีอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะ มาดูเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ไม่ว่าคนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุย หรือคนที่เป็นประเด็นนะคะ ราศีกุมลัคนากุม 8 ดาบ ความรักรู้สึกมันมีความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Fool ความสัมพันธ์นี้มันใกล้จะหลุดจากกัน เพราะว่าเห็นไหมคะ ห้าไม้เท้ามันขึ้นมา2รอบ ตกตำแหน่งความคิดด้วย บางท่านนะคะ คำว่ามือที่3มันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาวเสมอไป มันอาจจะเป็นปัญหาที่พวกคุณคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไหนจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ มาทำให้เรามีปัญหาทับซ้อนไปอีก สี่ไม้เท้าเขาก็คิดนะคะว่า เนี่ยสี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยเขาก็คิดว่าคุณก็คือคนที่อยู่กันมานานเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว แต่ปัญหามันเข้ามาทำให้ต้องห่างออกมาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าพยายามแล้วห่างออกมา สเตนนะคะ เป็นสภาวะที่เราอดทนกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ ที่เราไปไปมามาอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าเหนื่อย นะคะ เป็นการพูดการคุยนะคะ เขาก็อยากคุยกับคุณ นะคะ ยังอยากจะฮึดสู้อยู่ ในถือถ้วยมีคนที่อยากวนกลับมาอยู่นะ เพราะว่าพวกคุณอาจจะอยู่ด้วยกันมาแล้วนะคะ ปัญหามันก็มีนะ ความรักความสัมพันธ์นี้ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษเป็นต่างชาติก็ได้ หรือคนที่ นะคะ มั่นคงนะคะ ในหน้าที่การงานเนาะ หรือเป็นคนไม่ค่อยง้อนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ เป็นคนมีอีโก้คนหนึ่งแล้ว Temperance ธนูลัคนาธนู ความรักมันเหมือนต้องปรับต้องจูนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ หกไม้เท้าเป็นไพ่ Victory นะคะ โยกกันไพ่พวกนี้เขาเรียกเข้าหมายถึงไพ่แห่งการเรียนรู้ Temperance นี่คือความรักความสัมพันธ์ถ้าห่างออกมาแต่ความสัมพันธ์นี้ แต่เรายังมีพลังงานที่มีเยื่อใยต่อกันยังไปไปมามายังอยากจะฮึดสู้ยังอยากจะที่พยายามเพราะว่าอะไรเพราะเราก็ยังมีกันและกัน แต่มันต้องปรับต้องจูนอะไรหลายๆอย่างนะเพื่อนๆเขายังคิดว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีๆอยู่นะ คะในบางอย่างไม่ได้แปลว่าเราต้องแย่ทุกอย่างนะคะหลายๆอย่างก็ดีแต่บางอย่างที่มันเหนื่อยมากกว่า นะแต่บางคน นะคะเพื่อนๆถ้าเป็นคนโสดมีเกณฑ์นะคะ The Sun เนาะ คุณอาจจะได้พบคนที่โดดเด่นนะคนที่เราทำให้เรายิ้มได้คนที่ พร้อมที่จะไปด้วยกัน6ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ Victory เป็นไพ่ที่มุ่งหน้าไปด้วยกันนะคะแต่ต้องใช้เวลานิดนึง คำว่าใช้เวลาของหมอหมอไม่ได้บอกว่าต้อง3ปี5ปี7ปีแล้วมันไม่ชัดเจนไม่แบบนั้นนะคะ นะต้องใช้เวลานะคะไม่ใช่ว่าเจอเดือน2เดือน3เดือนแล้วเราจะต้องโอ้โหทุ่มเททุกอย่างมันไม่ใช่นะคะก็คือเรามีเป้าหมายในการคบกันแหละนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะอยู่กับตัวเองสบายใจถ้าความรักก็คือค่อยๆดูไปถ้าใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไพ่ของคุณ9เหรียญมันขึ้นสดสวยและรวยมากคือโฟกัสในสิ่งที่เราจะทำ นะคะมากกว่าเป็นความรักที่แตกต่างนะอาจจะ หน้าตาทางสังคมหรือเขาเด่นหรือคุณเด่นก็ได้หรือไม่ก็คือ อายุก็ได้ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันบ้างนะเพื่อนๆนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาได้เป็นสีไม้เท้าเป็นความรักที่บ่งบอกถึงความมั่นคง นะคะเป็นการที่อาจจะเข้ามาทางสายงานทางสายเพื่อนหรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำนะคะตรงนี้คนนี้คนนี้อาจจะเคยเจ็บเคยพังมานะคะ มาดูความสัมพันธ์เนาะพวกคุณบางคนยังรักกันนะแต่ความสัมพันธ์มันเหนื่อยนะคะตรงนี้นะ10ดาบเหนื่อย นะคะหรือบางคนเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเขาดึงใครเข้ามาคุณพอแล้วคุณจบแล้วคุณเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะบางท่าน มาดูความรักความสัมพันธ์กันบ้างไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่มินลงคลิป นะคะจนกว่าจะทำคลิปใหม่ของเดือนใหม่นะของราศีกุมลัคนากุม2ถ้วยค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ10ไม้เท้าคือการปล่อยการวางช่วงนี้ กุมมีงานเยอะงานมากนะคะภาระเยอะหน้าที่เยอะปล่อยวางบ้างนะคะเดือสั้น ต้องการความสำเร็จในด้านที่การงานการเงินช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ออกรถใหม่ นะคะ เจ้าติกชาวตุลลัคนาตุล9เหรียญเนาะ1ถ้วยนะคะ บางคนถูกบล็อกถูกปิดกั้นมีกำแพงเนาะ Judgment 1เหรียญนะคะ7เหรียญ8เหรียญ The Empress นะคะ ไพ่ The World เนาะ Strength นะคะ ความรักของผู้คุณบางคู่นะคะมันเบาบาง นะมันมีปัญหาเรื่องการปรับตัวมีปัญหาเรื่อง มีคนมาแทรกมาซ้อนนะคะอาจจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะที่มาแทรกมาซ้อนทำให้มีปัญหานะคะหรือบางคนก็คือทั้งปรับตัวก็ ความรักนะคะหมอพูดอย่างนี้นะคะ ความรักน่ะเรา คือพวกคุณยังวนๆเวียนๆนะคะ move on เป็นวงกลมอยู่ แต่การเรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเหมือนการสิ้นสุด นะคะ เหมือนคนที่อยากจะห่างออกกันห่างออกจากกันมา ถ้าคุณยังรักกันหรือยังมีใจให้กันก็คือการปรับการจูนเข้าหากัน นะคะ เพื่อนๆตรงนี้เนาะการเคลียร์สมมตินะคะ แต่ถ้ามันเหนื่อยแล้วปรับจูนเข้าหากันแล้ว ก็ลองห่างออกมาเผื่อเราจะค้นพบว่าเอ๊ะเรามีปัญหาบกพร่องตรงไหน มันเหมือนเส้นผมบังภูเขาอยู่ใกล้ นะทั้งที่ภูเขาลูกเบ้อเร่อแต่เส้นผมมันบัง เราไม่รู้ว่าเรามีอะไรที่บกพร่องต่อกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้ แต่การห่างออกมามันก็หมิ่นเหม่เนาะว่าวันหนึ่งเราอาจจะห่างออกกันไปเลยก็ได้นะคะตรงนี้ แต่แม่หมอว่าความสัมพันธ์คุณยังมีกันและกันนะคะเห็นไหมถ้าเป็นคนที่อยู่เป็นแฟนเป็นคู่นะคะ แต่ความรักมันต้องปรับอะไพ่ Temperance ขึ้นนะคะตรงนี้ นะความสัมพันธ์มีบางคนเริ่มเหนื่อยหมอว่าคุณเริ่มอยากจะไปโฟกัสเรื่องหน้าที่การเงินการงานซะส่วนใหญ่นะจะติกบางคนนะคะอยากได้ความรักที่เท่าเทียม เช่นให้และได้รับพอๆกันคำว่าให้ได้รับพอๆกันนี้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ว่าจะทางด้านความรู้สึกจิตใจ ให้เกียรติหรือแม้แต่ทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรที่ช่วยกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นคนโสดความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบคนใหม่เข้ามานะคะ คนที่รู้สึกว่ามองตาแล้วเข้าใจอะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้รู้สึกดีต่อกัน คุณไม่ได้รู้สึกไปเองฝ่ายเดียวเห็นไหมคะสองถ้วยนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะแตกต่างกัน นะคะยังไม่ได้มีอะไรที่แน่นอนเพราะเพิ่งอาจจะคบกัน แต่เขาอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นหรือคุณเป็นคนโดดเด่นนะคะ อายุที่แตกต่าง แต่ความสัมพันธ์นี้ให้และได้รับพอๆกันนะ แต่คุณไม่ได้รีบไงอันนี้ตัวคุณมากกว่านะ ไม่ได้รีบความสัมพันธ์มันจะค่อยเป็นค่อยๆไป แต่สม่ำเสมอนะคะแปดเหรียญเขาตอกเหรียญยังสม่ำเสมอ นะคะแต่และก็คุณก็ไปโฟกัสเรื่องหน้าที่การเงินการงานซะมากกว่า นะคะไม่ได้แปลว่าโอ้มีใครเข้ามารู้แล้วคุณรีบหยุดไม่ใช่นะคะ เหมือนคุณมีคนมาชอบมาจีบนะ รู้สึกดีต่อกันนะ คุณไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียวแหละ แต่มันไม่ได้รีบไงค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะ ในช่วงนี้อยากได้อะไรที่มันเคลียร์มันชัดเจนซะมากกว่า ถ้าอะไรที่ไม่ชัดเจนคุณบอกว่าอ๋อทำงานก่อนหาเงินก่อนมั่นคงก่อนดีกว่า นะคะตรงนี้ด้วยเนาะแต่บางคนมีโอกาสที่อยากจะจบ แล้วไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้เพราะไพ่พวกนี้มันขึ้นว่าคุณอยากจะอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เงียบๆเฟดตัวออกมามากกว่า แต่ถ้าท่านใดที่มีปัญหายังไปไปมาๆอยู่นะคะ มันก็คือการปรับการจูนเข้าหากันนั่นเอง นะคะ ขอไพ่สรุปและแนะนำสุดท้ายราศีกุมลัคนากุมเนาะ นะคะ สองไม้เท้านะคะ ไนท์ถือเหรียญ 8ไม้เท้า คิงถือไม้เท้า โอ้มีแต่เรื่องงานออกมาเต็มไปหมดเลย ราศีกุมช่วงนี้นะคะ งานเยอะภาระหน้าที่เยอะนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ แต่ว่าคุณควรปล่อยคุณควรวางบ้างนะอะไรที่มันบางทีอะไรที่มันหนักมันเยอะมากๆเราก็เอามาคิดเอามาอะไรเยอะแยะลองปล่อยลองวางดูบ้างนะคะตรงนี้ แล้วก็ถ้าคุณมีปัญหากันแม่หมอว่าคุณยังกลับบางคนนะคะยังกลับมาวนมาเวียนอยู่นะคะตรงนี้ขึ้นมาไพ่ใต้สำรับคือ1ดาบ นะคะหมอว่า คุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์มันชัดเจนแล้วนะคะอยากจะตัดสินใจอยากจะ move อยากจะมีโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้บางท่านนะคะถ้าอยู่แล้วมันคลุมเครืออยู่แล้วไม่ชัดเจนอยู่แล้วเหนื่อยมันเหมือนอยากตัดสินใจเพื่ออาจเริ่มต้นกับตัวเองนะคะแต่ว่าคุณยังไปไปมาๆกับบางคนอยู่นะหมอว่า แต่สำหรับโสดแน่นอนละค่ะคุณจะมีคนมาจีบคนมาชอบนะคุณก็รู้สึกดีแต่คุณมุ่งเน้นไปเรื่องเงินเรื่องงานคุณไม่ได้รีบความรักช่วงนี้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะราศีกุมลัคนากุมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ID ไลน์อยู่หน้าจอก็มีนะคะใต้คลิปก็มีแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะสวัสดีค่ะ